เป็นวิกติกันตาของเอกโจ
สาโท
เป็นคนกินเดนเป็นอยู่
เป็นอยู่คือ
คำว่าเป็นอยู่เนี่ยเป็นเกียรติภาคนะ
ชีวติ
เพราะประโยคต่อไปก็ว่าบางคนเนี่ยก็คือไปขึ้นประโยคใหม่เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นอยู่เนี่ยจะต้องเป็นเกียรติภาค
ชีวติ
เป็นเป็นคนกินเดนเพราะนั้นคำว่าเป็นก็ต้องเป็นอะไรอุตวา
โอวา
เป็นอยู่ก็คือชีวติ
ชีวติ
อันนี้จำพวกที่สามนะจำพวกที่สาม นะจำพวกที่สามคนบางคนนะคนบางคน
เอกโจ
เออ ตัวเองก็ไม่ให้ก็คือไม่ให้ด้วยตนเองนั่นเองตัวเองก็ไม่ให้ นะ ไม่ชักชวนคนอื่นด้วยถึงเวลาทำบุญนะหมายถึงว่าถึงเวลาทำบุญตัวเองก็ไม่ให้ คนอื่นก็ไม่ชักชวน <laughs> ในที่ที่ตนบังเกิดบังเกิดแล้วเขาก็ไม่ได้ทั้งโภคสมบัติไม่ได้ทั้งบริวารสมบัติ อืม นะอันนี้จำพวกที่สามอันนี้จำพวกที่สาม เป็นไงสภาพเป็นอยู่ก็คือ กลายเป็นคนกินเดนหาเช้ากินค่ำเลี้ยงชีวิต <laughs> เออแบบนี้นะ นี่คนจำพวกที่สาม ต่อไปเป็นคนจำพวกสุดท้ายบางคน
เอก
บางคน เอกโจ บางคน ทำไงต่ออีก
ตนา
ย่อมให้ด้วยตนเองด้วยอ๋อนี่ครับสบายเลยมีคำว่าด้วยมาให้แสดงว่าเป็นจะศัพท์ ทั้งยังชักชวนคนอื่นด้วยอ่าแสดงว่าต้องเป็นอะไร อัตนาจะใช่ไหม
อัตนา
นะ
อัตนาจะ
อ่าอัตนาจะ
เชตี
เอติ
แล้วก็ปลัง
อะไรอีก ชักชวนคนอื่นด้วย
ปลัง ปลังจะ
ปรังอะไร
ปลังจะปลังจะ
ปรัญจา สมา ทะ
เปติ
เปติ
โส
ผู้นั้นอ่าผู้นั้นผู้นั้นคือโสใส่โสเข้าไปผู้นั้น ได้ทั้งโภคสมบัติได้ทั้งบริวารสมบัติในที่ที่ตนบังเกิดแล้วอ่าตอนนี้ต้องแต่งก่อน ตอนนี้ต้องแต่งก่อน
นิพพัตถาติ
อืม ได้ทั้ง โภคสมบัติก็ต้องใส่อะไรเข้าไป
ปิ
อืม แต่ทั้งคำว่าทั้งก็คือปิ
โภคะสัมปทัง
โภคะสมบัติโภคะอะไรโภคะ
สัมปทัง
สัม
ปติ
ปะ
ทังติ
ทังปิ ละ ละพติ ทวี ปะ บริวารสมบัติ
ปริวาระสัมปทังติละภติ
สัมปทานปิ
ละภติติ
อืม จบยัง หมดแล้ว หมดแล้วแสดงว่าปิติติ
ติ
ปี ติ
พระอาจารย์อย่างนี้ละภติใส่ตัวเดียวได้ใช่ไหม
ฮะ
อ๋อมันมีได้ทั้ง มันได้ทั้งสองตัว
ทั้งไงปีศัพท์นะได้ใส่ละพติมาอีกก็ได้
เออ
ใส่ละพติมาอีกก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้นะ
ไม่ใส่ก็ได้
โอเค
ก็ถือว่าประโยคหน้าสมบูรณ์แล้วไง
โอเค
เนี่ยก็ถือว่าประโยคหน้าสมบูรณ์แล้วไงเนี่ยสมบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นประโยคข้างหลังไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
ก็เหมือนกับตัวเนี้ยนะข้างหน้ามันสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยนะ มีละพติอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นข้างหลังไม่ต้องใส่ละพติมาใส่แค่โนก็พอ
โอเค
อืมแบบเดียวกัน จบอืมอันนี้ทำอนุโมทนาจบตรงนี้นะทำอนุโมทนา อันนี้คนจำพวกที่สี่ ถึงคราวเวลาทำบุญ ก็ ให้ทานด้วยตนเองพร้อมชักชวนคนอื่นด้วย คนจำพวกนี้นะ ในที่ตนบังเกิดแล้วเขาก็จะได้ทั้ง
โภคสม
โภคสมบัติและ
บริวารสมบัติ
บริวารสมบัติ เพราะนั้นคนสี่จำพวกนี้เลือกสรรเอาว่าจะ
อยากเป็นไง
เลือกสรรเอาจะอยู่ในกลุ่มไหน <laughs> เราอยู่ในกลุ่มไหนเอา
อยู่ในกลุ่มสี่ค่ะ
<laughs> อะ
พวกเราอยู่
เราอยู่ในกลุ่ม ซี เหรอ
พวกเราอยู่ในกลุ่มสี่ค่ะ
อ๋อกลุ่ม ซี <laughs> โอเค <laughs> อันนั้นก็อุปนิสัยของคนบางคนไม่เหมือนกันนะอ่าอุปนิสัยบางคนไม่เหมือนกัน เวลาถึงเวลาทำบุญก็แอบไปทำคนเดียวไม่ชอบไม่ชอบชักชวนคนอื่นเขา อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มในกลุ่มแรกในกลุ่มแรก นะจะไปเกิดในที่ไหนๆก็ทรัพย์สมบัติมากมายนะ แต่ว่าบริวารไม่มี <laughs> จำพวกที่สองก็มีนะจำพวกคนคนจำพวกที่สองก็มีไม่ใช่ไม่มีนะก็มีเหมือนกันนะมีเหมือนกัน ถึงเวลาทำบุญก็ ร้อง ร้องตัวอะไรร้องตะโกนบอกแต่คนอื่นแต่ตัวเองไม่ให้ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ผลของเขานะผลของเขาเนี่ย ตั้งแต่โสมาเนี่ยก็คือผลของเขา อืม แต่ว่า คนแบบนี้ทำไงเนี่ยมีไหมเนี่ยเพราะนั้นอย่าไปทำตามนะ <laughs> คนจำพวกที่สาม <laughs> เออคนจำพวกที่สามอย่าไปทำตามกันแล้วกันนะ อย่าไปทำตามกันแล้วกันเราเรียน เราเรียนบาลีนะเรียนบาลีเรียนอะไรเรียนเอาความรู้นะ คือพระพุทธเจ้าจะสอน นะคนก็มีอยู่สี่จำพวกเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกทำได้นะเราจะเลือกทำแบบไหน ก็มีอยู่สี่คนเนี่ยแหละนะ ผลต่างกันนะผลก็ต่างกัน อันนี้ก็เป็นเป็นธรรมะนะเป็นธรรมะนะหน้าออกเหมือนกันมันก็จบ จบวรรคจบวรรคแรก ยาวเลยนะเนี่ย ยาวเลย ประโยคเดียวนะเป็นเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้า อ่าที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนะทรงทำอนุโมทนาเรียกว่าอนุโมทนานะ อันนี้ก็เรียกอนุโมทนานะฉัน ฉันภัตอ่าฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็ทำอนุโมทนาก็คือ เหมือนเหมือนกับแสดงธรรมนั่นแหละนะ อืม อ้าวประโยคต่อไป บุรุษผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่ง คนหนึ่งเป็นวิเศษณะของ
บุรุษ
บุรุษอ่าทำไงต่อ
เอโก
นะ
เอโกปุริโส
อ่า เอามาดูต่อนะมาดูต่อ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆยืนอยู่ใกล้ๆฟังอนุโมทนากถานั้นแล้วนะลักษณะของคำว่าสุตตวาเนี่ย ส่วนมากนิยมวางไว้ไหน
ข้างหน้าสุด
วางไว้ข้างหน้าสุดเลยนะนะคำว่าฟังเนี่ย
ฟัง
ฟังอนุโมทนานั้นแล้วก็คือตัง
ตัง
ไม่ต้องอนุโมทนาไม่ต้องเอามาเอาเฉพาะตังมา
ตังสุตวา
อ่าตัง สุตตวา อืม แล้วก็กิริยาคุณกิริยาในระหว่างก็คือยืนอยู่ใกล้ๆใกล้ก็คืออะไร
ไปสมีเป
มีเปยืนยืนหรือยัง
ยืนแล้วทิโต
ยืนแล้วอันนั้นก็ มาแต่งผู้หนึ่งก็เป็นวิเศษณะของ
บุรุษ
บุรุษผู้เป็นบัณฑิต
เอโก
เอโกบุรุษผู้เป็นบัณฑิต
ปันติโตปุริโส
หาบัณฑิตะปุริโสแค่นี้ก็พอ สมากันไปเลย นะสมากันไปเลยนะ วิเศษณะแบบเนี้ยสมากันไปเลยบัณฑิตะปุริโสบัณฑิโตปุริโสก็แล้วแต่ตามสะดวกใช้ได้เหมือนกัน นะใช้ได้เหมือนกันนะ เอ้าคิดว่าแสดงว่าตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์ภูมิภาคคิดว่าเนี่ยเป็นเกียร์ภูมิภาคเพราะฉะนั้นเกียร์ภูมิภาคเนี่ยวางก่อนก็ได้วางหลังก็ได้ตามสะดวก วางก่อนก็กินเต
เจสี
สิอืมวางหลังก็กินเตสิเหมือนกัน บัดนี้
ทานิ
บัดนี้ทำไม อิทาน อิทา นาหัง <laughs> สนธิกันไปหน่อย <laughs> อิทานาหัง <laughs> อ่าอิทานาหัง แบบเป็นอะไร
นี่แหละเป็นแบบนี้แหละ
แบบเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ใช่อ่าว่าแล้วไม่ใช่
เป็น อาหารทานิเจ้าค่ะ
อาหารทานิ
เออ
อาหารเหรออาหารทานิอ๋ออาหารทานิ
มันต่างกันยังไงอะพระอาจารย์
<laughs> อาหารแล้วก็อีทานิอืม
ใช่เจ้าค่ะ
มันต่างกันไหมพระอาจารย์
ไม่ใช่
อันนี้ลบสระหลัง ส่วนที่ลบสระหลัง
พระอาจารย์
ลบสระหลังแล้วก็อาเทศด้วยกหิตเป็นวิญญาณนั้นที่สุนวรรค
เอ่อ ปกติอีธานิต้องอยู่หน้าหรือหลังประธานเจ้าค่ะพระอาจารย์
ไหนอยู่หน้าก็ได้อยู่หลังก็ได้ตามสะดวก
อ๋อเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณ
เนี่ยถ้าถ้าอยู่หน้าก็คือถ้าอยู่หน้าก็คืออีทานาหังนั่นอีทานาหังนั่นคืออยู่หน้าประธาน
เจ้าค่ะ
เออ
กราบขอบพระ
ถ้าอยู่หลังประธานก็อาหารทานิ ชอบแบบไหนจัดไป
แสดงว่าได้หมด
อืม อ่ะได้เหมือนกันได้เหมือนกันใช้แบบไหน ตามสะดวก อืม อิทานาหารก็บัดนี้เรา <laughs> จากอะไรจากการทำ
อืม
โดยประการที่โอ้โดยประการอีกแล้วโดยประการอีกแล
อ๋อ้
ว นึกถึงโดยประการเมื่อไหร่เห็นโดยประการเมื่อไหร่จะเป็นอะไร
ตถายถาตถา
ฮะ ยถาตถานั่นเองนะยถาตถานั่นเอง อันนี้แปลเราขึ้นก่อนเลยนะ ฮะแปลเราขึ้นก่อนเลยแสดงว่าต้องเป็นอะไรเนี่ย นะ อืมเอ้า โดยประการที่นะประการที่เริ่มมาประโยคยถาเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากที่นั่นแหละโดยประการที่ ที่สมบัติทั้งสองจักมีแก่เรา นี่คือประโยคยถา นะ นี่คือประโยคยถา ส่วนตัวนี้จะทำโดยประการเนี่ยก็จะจะเป็นประโยค ตถาหรือประโยคเอวังใส่เอวังเข้าไปมีมียถามีเอวังมียถามีตถาแล้วแต่ตามสะดวก
อืม
นะ เอ้ามีประโยคยถามาแทรกเอานั้นแต่งประโยคยถาก่อน
ยถา
ใส่ยถาไปก่อนยถา อืม โดยประการที่สมบัติทั้งสองจะมีแก่เรานะจะมีแก่เรานะ
เว
แก่เรานะ
แก่เราก็ไม่
ใส่เข้ามาแก่เรายถาอะไร
ไม่หัง
ยถามี สมบัติทั้งสองเป็นประธาน
เว
สมบัติเป็นลิงอะไร
สมบัติเป็นอิทธิเร
เออเป็นอิทธิลิง
เว
สามทั้งสองสัมปัต
ติโอ
ติโย จักมีก็เป็นอนาคต
ภวิต
อ่าจักมีก็เป็นอนาคตภวิต ภวิตอะไร
ภวิสันติ
ภวิตสัน ติ นะทีนี้ทำไง
ตะ
มียถาแล้วก็มาตอบด้วยตถาหรือเอวังแล้วแต่ตามสะดวก
หา
อ่าทีนี้ก็ประโยคนี้ก็เราจะกระทำเหมือนกันเป็นอนาคต
อริ
กริอะไร
ปริสามีติ
กริสามี ติจบประโยคใช่ไหม นะจบประโยคนี่เป็นความคิด เห็นไหม
พระอาจารย์
นะ
ถ้าสมมุติว่าเราเอายถาขึ้นมาขึ้นต้นแล้วเอาอิทานาหังมาไว้ข้างหลังกับตถามันผิดไหมอะ
ไหน
ไออิทานาหังเมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเราไม่ให้มันอยู่ข้างหน้าเรายถาขึ้นไปข้างไว้ข้างหน้าเลย มันได้ไหม
ปกติแล้วอิทานี้มันจะต้องอยู่ต้นประโยค
โอเค
เออมันจะต้องอยู่ต้นประโยคอืม คือประโยคยถาเอาง่ายๆประโยคยถาเนี่ยเป็นประโยคแทรก
อ่ะ
อ่าเป็นประโยคแทรกแทรกอยู่ในประโยคไหนแทรกอยู่ในประโยคอิทานาหัง
โอเค
อ่าเพราะนั้นก็คำว่าแทรกก็คือเอาไว้ตรงกลางของประโยคอิทานาหังเลยเขาเรียกว่าประโยคแทรก อ่าอันนี้คือหลักการเขานะอันนี้คือหลักการเขา ใช่ไหม
โอเค
อ่าอันนี้คือหลักการเขาอืม ยังไงมันยังไงประโยคยะก็คือข้างหน้ายะไม่ใช่ของยะ
อ่า
อ่าไม่ใช่ของยะ ข้างหน้าตะไม่ใช่ของตะ <laughs> เออยังไงก็คือมันแยกกันอยู่ดีอ่ะมันขึ้นยังไงมันก็แยกกันอยู่ดี อืมเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรจะใช้แบบไหนชอบแบบไหนจัดไปเลย
พระอาจารย์ในแบบเขาแยกเจ้าค่ะ
อ๋อเขาแยกใช่ไหม
เขาจะเอาตถากริสามิมาก่อน
อ๋อก็เอาเอาประโยคตถาไว้ข้างหน้าแล้วก็เอายถาไว้ข้างหลังใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะยะถาไว้ข้าง
อ๋อเอาประโยคยถาไว้ข้างหลังสุดอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่แต่งอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมพระอาจารย์
เออแต่อย่างนี้ไงแต่อย่างนี้ก็เนี่ยเนี่ยยังคือความนิยมของเขาจะแต่งแบบนี้ความนิยมของเขา
อืม
คือยังไงเราก็จำแบบไม่ได้ถ้าจำแบบได้ก็ไม่มีปัญหาสบาย จำแบบไม่ได้แล้วก็ต้องแต่งแบบนี้นะก็คือประโยคยะนั่นน่ะคือเป็นประโยคแทรกเพราะนั้นประโยคแทรกจะอยู่ไหนไหนก็คือมันแทรกอยู่ในประโยคตะนั่นแหละ อืม คือมันเริ่มจากตรงไหนมันเริ่มจากตรงไหนก็แทรกจากตรงนั้นแหละนะ นะแบบนี้อืม เนี่ยมียถานะ มีตถานะหรือไม่ก็มีเอวังใส่เอวังเข้าไปก็ได้นะยถาเอวังยถาตถา
เอวัง เอวังกริสสันติ
อืม อย่างนี้ นะ อันนี้อันนี้เป็นหลักการเขานะเป็นหลักการเขานะหลักการแต่งเขา ตามความนิยม ตามความนิยมของเขาก็คือมียะแล้วก็รับด้วยตะอะไรต่างๆนี้นะ มียะอยู่ข้างหน้าก็รับด้วยตะนะอย่างเงี้ย นั้นก็ตัวนี้ก็ตามสะดวกใช้แบบไหนอิทานาหังหรืออาหารทานี้นะตามสะดวกจะใช้แบบไหนก็จัดไป นะ ยังไงมันก็เข้ากันไม่ได้ไปแล้วนะระหว่างประโยคยะประโยคตะคือมันไม่รวมกันอยู่แล้วนะมันเข้ากันไม่ได้อยู่แล้วคือมันสัมพันธ์กันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นคนละประโยค อ่ามันสัมพันธ์กันไม่ได้อยู่แล้ว อืม อ่าต่อไป ประโยคต่อไป นะโดยประการที่นะอย่าลืมนะโดยประการที่ <laughs> เอาเขาถวายบังคมเขาคือ
โส
โสนั่นเอง นะถวายบังคมพระศาสดาแล้วนะถวายบังคมพระศาสดาแล้วสัทธาลัง
สถาลัง ปันทิตวา
วันทิตวา กราบทูลว่าเอาเป็นทวนเปิดอิติเพราะฉะนั้นต้องวางข้างหลังของอิติดังนั้นที่ต้องแต่งก่อนก็คือต้องแต่งในเลขใน พระเจ้าข้าพรุ่งนี้ พระเจ้าข้าก็คือพันเต
โสเย
พันเตไม่ใช่พันเต พรุ่งนี้ก็คือ
สเว สเว
สเว ไม่ใช่สะเว
สเว
สเว ขอพระองค์นิมนต์รับภิกษาของข้าพระองค์เอ้าคนละประโยคหรือเนี่ยอ๋อคนละประโยค แทรกผิดที่ <laughs> อืม ขอพระองค์อ่าใส่มาไหมพันเตใส่มาไหม
ไม่ต้อง
ขอนิมนต์รับก็คือขอขอจงรับในการขอนิมนต์รับนะนิมนต์รับก็คือขอจงรับนั่นแหละเดียวกันเป็นปัญจมีวิภัตติ คือเป็นอ้อนวอนอ่ะเป็นการอ้อนวอนขอนิมนต์รับก็คือจงรับนั่นเองนะเป็นปัญจมีวิภัตติรับภิกษา
อัต โน อัตโน
ผู้กับผู้เจ้าใช้ในอรรถเคารพต้องแต่งเป็นพหูพจน์ ก็ต้องเป็นถะแน่ๆใช่ไหมคันหะถะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ตุมเหมาเพราะกิริยาบ่งบอกประธานชัดเจน ที่ต้องแต่งก่อนก็คือต้องอะไรของข้าพระองค์
อัตโน
ของข้าพระองค์
ไม่หัง
อัตโนที่หนึ่งแล้ว
ไม่หัง
เออ ไหนหาง รับอะไรรับภิกษา
ภิกขัง
อืมภิกขัง ขอจงรับ
คันหาถาติ
คันหาถาติ อ่าเห็นไหมง่ายๆประโยคง่ายๆนะ อ่าประโยคง่ายๆนะฮะ อาหารนี้เป็นเกียร์กุมภาค นะเป็นเกียร์กุมภาคเพราะนั้นวางก่อนก็ได้ ไม่ว่าการวางก่อนก็ได้วางหลังก็ได้ตามสะดวก จะวางก่อนหรือวางหลังดีจัดไป
โอเค
เพราะเป็นเกียร์กุมภาคเกียร์กุมภาควางเป็นต้น ข้างหน้าเล็กในได้นะข้างหน้าเล็กในได้ อ่าต่อไปประโยคต่อไปก็พระบรมศาสดา อันนี้สำนวนเขาเฉยๆนะพระบรมศาสดาคือ
สัทธา
ฮะ
สัทธา ไม่ใช่สัทธา
สถาอะไร
ฮะ
สถาอะไร
ทำไมอะ ทำไม
พระบรมศาสดาตรัสถามว่า
อ๋อ
เอ่อไม่จำเป็นต้องใส่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
นะจำเป็นต้องใส่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง เพราะว่าขอรับ
บุรุษคนหนึ่ง
ต้องใส่
ถวายบังคมพระศาสดาและพระบรมศาสดาก็ตรัสถามว่าต้องการพระเท่าไหร่ <laughs> เอ่อต้องการพระเท่าไหร่อันนี้ไม่ต้องใส่นะสัทธาไม่ต้องใส่นะประโยคสั้นๆแค่นี้ไม่ต้องใส่นะ เพราะรู้กัน ถวายบังคมพระศาสดาคือพูดกับพระศาสดาแล้วแล้วใครจะตอบก็คือพระศาสดานั่นเองนะง่ายๆอืม ทำไง ต้องการพระเท่าไหร่อันนี้เป็นสำนวนเขานะ
ใช่
ต้องการต้องมองหาอะไรความต้องการ
ใช่
นะ มีความต้องการความต้องการเนี่ยเข้า
ด้วยด้วย
ความต้องการเนี่ยเข้ากับวิภัตติอะไรได้บ้าง
ตติยา
ตติยาต้องการด้วย
อ่าเข้ากับตยาด้วยเข้ากับ ฉัตถีด้วย นะเข้าได้สองวิภัตติความต้องการ ความต้องการด้วย ด้วยอะไร
อิตเกหิ
ความต้องการของใคร <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าความอ่าเพราะว่าต้องการพระเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคำว่าพระจะต้องเป็นตติยาวิภัตติเข้ากับคำต้องการ เห็นไหม
ใช่
ต้องการพระเท่าไหร่ก็คือความต้องการด้วยพระเท่าไหร่ คำว่าเท่าไหร่ก็เป็นวิเศษณะของพระ พระต้องเป็นตติยาวิภัตติเข้ากับคำว่าต้องการ คำว่าต้องการก็คืออัตโถแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ทำไงขยายประธานก็วางข้างหน้าของประธานไปเลยนะเท่าไหร่ก็คือต้องเป็น
อิตเกหิ
กิจอะไร กิตเกหิภิก
ภิกขุหิ อัตโถ
อัตโถ อืมอัตโถติแค่นี้แหละ <laughs> ต้องการพระเท่าไหร่ แค่นี้เองความต้องการ ความต้องการด้วยภิกษุทั้งหลายเท่าไหร่ นะ ใช่ไหม
ไป
อืม อ่าต่อไปทางไงเนี่ย ออกแถวนี้ออกมากินออกกินธรรมะด้วยออกมากินสังขยาด้วย เอ้ากดทำไมวะเนี่ยกดคืนทำไมเนี่ย อ๋อ ก็บริวารของพระองค์มีเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ
ปฏิวานา
แต่เป็นเลขใน อืม ก็ บริวารของพระองค์มีเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ เท่าไหร่คือเท่าไหร่ คำว่าเท่าไหร่จะนิยมวางข้างหน้า
จริง
นะคำว่าเท่าไหร่เนี่ยเป็นวิเศษณะของคำว่าบริวารบริวารเป็นประธาน เพราะนั้นมีเท่าไหร่เนี่ยจะต้องเป็นวิเศษณะของประธาน บริวารเป็นปุงลิงเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ก็ต้องเป็นปุงลิงตาม มีเท่าไหร่ก็ต้องเป็นอะไรเนี่ย นะ กิตกะใช่ไหม เท่าไหร่ก็ต้องเป็นกิจอะไร
แล้วก็
หืม กิตโก มีก้อด้วย
วนะ
นะคณะเอาใส่คณะเข้าไปนะ เนี่ยตอนนี้ก็ นะเอาใส่พันเตได้เนี่ยพันเตก็ได้ใส่พันเตก็ได้เอาเนี่ยมาอีกนะของพระองค์นะของพระองค์เพราะนั้นคำว่าของพระองค์ก็ต้องเป็น
เออ ตุมหากัง
พหูพจน์นะต้องเป็นพหูพจน์เพราะว่าอะไรต้องพูดของพระพุทธเจ้าต้องเป็นพหูพจน์ใช้ในอาจเคารพ
ตุมหากัง
นะ อันทีนี้อ่าไอ้อะไรใส่โวสามารถใส่โวได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันมาคู่กันกับนิบาตต้นข้อความเนี่ย
โอ ปริวารัง
สามารถวางข้างหลังของปณะของปณะได้ อืมเอาใส่อะไรเข้าไป
ปาริ
อืมบริวาร
ปริวา
ปริวาโล อืม
ริ
พันเตติอืมอ่าแค่นี้แหละง่ายๆเพราะอะไรเพราะพระเจ้าข้าก็แปลว่าทีหลัง <laughs> บริวารของพระองค์มีเท่าไหร่พระเจ้าข้า <laughs> เห็นไหมไอ้พันเตตัวนี้นะสามารถวางตรงไหนก็ได้อันนั้นวางข้างหลังของปณะก็ได้แต่ว่าถ้าวางไว้ข้างหน้า ถ้าวางไว้ข้างหลังของปณะก็มาเปลี่ยนโวหน่อย <laughs> หรือจะมาวางข้างหลังของโวก็ได้ ตามสะดวกนะนี่แปลไว้ที่หลังก็เอาวางไว้สุดท้ายก็ได้ไม่ว่ากันอันนี้เขาก็ไม่กินหรอกนะไม่กินกินไม่ได้หากินไม่ได้ นะหากินไม่ได้ อะไรนะ เตเมโวโนมาคู่กันกับนิบาตต้นข้อความสามารถวางไว้ข้างหลังของนิบาตต้นข้อความได้ เตเมโวโน เขาถามบริวารบริก็บริวารของพระองค์มีเท่าไหร่พระเจ้าค่ะ อ่าต่อไปผู้เจ้าตัด มีสองหมื่นรูป
มีสติ
เป็นเลขในเหมือนกันนะมีสองหมื่นรูป
มีสติ
สองหมื่นสองหมื่น
วีสติ
มีพระสองหมื่นรูปพระกับหมื่นใครใหญ่ <laughs> อ่าสองหมื่นก็คืออะไรพันยี่สิบใช่ไหม
ก็ วีสติ
อ่าพันยี่สิบมีสติ
โค
ภิกโค
สหัสสานิ
อ่า ยี่สิบมีตั้งยี่สิบนะอืม ต้องเป็นสหัสสานีติ นะเอามากินสังขยานะอย่าลืมนะ เออ พระสองหมื่นรูประวังให้ดี สองหมื่นก็คือพันยี่สิบครั้งเรียกว่าสองหมื่น ถ้าแปดหมื่นก็ทำไงพันแปดสิบ ใส่สี่เข้าไป จตุราสีติ <laughs> อ่าแปดหมื่นสี่พัน อ่าทีนี้ต่อไป พระเจ้าข้าเอาเป็นเลขในเหมือนกัน เป็นเลขในเหมือนกัน อืม พระเจ้าข้าก็คือพันเต พรุ่งนี้
สวย
ทำไงพรุ่งนี้
สวย
พรุ่งนี้ ขอพระองค์พร้อมทั้งภิกษุทั้งหมด นิมนต์พระภิกษาของข้าพระองค์
พีนะ
พรุ่งนี้
สัพ พี
ขอพระองค์พร้อมอะไร
พร้อมพระทั้งหมด
อ่าพร้อม ทั้งพระทั้งหมด
สัพเพหิ
พร้อมพร้อมพระทั้งหมดพระทั้งหมดคืออะไรสัพ
สัพเพ ภิกขุหิ
สัพเพหิ
ภิกขุหิ
ฮะ
สัตถิง
สัตทิงใส่สัตทิงเข้าไป
ตุมเห
แล้วก็ทำไง
ตุมเห
ไม่ต้องใส่ เพราะว่านิมนต์รับเนี่ยก็คือคันหาถะแน่นอนเพราะฉะนั้นกิริยาบ่งบอกประธานชัดเจน
ของข้าพระองค์
ที่ต้องแต่งก็คือต้องแต่งตัวนี้ก่อนของข้าพระองค์
ไม่หัง
ไมหัง
ขัง
แล้วก็
ขัง
ต่อต่อไปก็คือภิกษา
ขัง
อืมขอนิมนต์รับ เนี่ยนิมนต์รับคัน
ค่ะ
อาถาติ แค่นี้แหละง่ายๆ <laughs> ง่ายนิดเดียวเห็นไหมง่ายนิดเดียวตัวไหนขยายตัวไหนวางข้างหน้าตัวนั้น <laughs> เอออันนี้กิริยาบ่งบอกประธานชัดเจนนะทะทะทะ อย่าลืมนะอย่าลืมนะเวลาเวลาพูดกับพระพุทธเจ้าต้องใช้ในอ่านเคารพนะต้องแต่งเป็นพหูพจน์นะ อ่าต่ออีกประโยคต่อไปพระศาสดาทรงรับนิมนต์แล้ว พระบรมศาสดาอันนี้เป็นสำนวนเขาเฉยๆนะเวลาแต่งก็เป็นแค่
สัทธา
สัทธาเท่านั้นเอง รับนิมนต์
มันเตส
รับนิมนต์ก็คือยังนิมนต์ให้อยู่ทับนั่นแหละเขาเรียกว่ารับนิมนต์
อภิวาเท
เอออาทิวาเสสิอันเนี้ยจบแล้ว นะ จบข้อแรกต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองก็ต่อกันเลยนะนะนะข้อสองต่อเลยนะ ข้อ